เป็นการประสานเสียงที่แบบ
ใช่
ที่ไม่ควรฟังหรือเปล่า ให้ฉันต้องกลายเป็นคน
วันนี้หนูไปร้านหม่าล่าค่ะ
อุ้ยอยากกินหม่าล่าไปกินที่ไหนมาคะ
CKQ แล้วยูรู้ป่ะแบบ
เฮ้ย
ไอกินเรียกว่าอะไรอุ้ยขอบคุณนะคะไอกินไอ้นั่นไม่เป็นไอกินเผ็ดไม่ได้ไอก็นั่งกินแค่แบบหมูสามสี่ชิ้นแล้วหม่าล่ามันเผ็ดอ่ะ
ใช่เหรอ มันเผ็ดใช่ปะคือไอมีเพื่อนที่บอกว่าไม่กินเผ็ดแต่กินหม่าล่าได้ฉันแบบ
มันเผ็ดอ่ะ
<laughs> เขาบอกว่ามันคนละเผ็ดกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วแต่คนชอบไหมหรือว่าแบบก็กินไม่ได้
ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมไม่อินใช่ไหมชอบกินอาหาร
หม่าล่า มันร้อนอ่ะมันเผ็ดอ่ะ
อืมพี่เมย์สวัสดีค่ะแล้วปกติชอบกินอาหารอะไร แนวไหน
ไอชอบอาหารไทยแบบ
ให้เผ็ดนะเธอ
ก็อาหารไทยแบบไม่เผ็ดอ่ะสมมติสั่งส้มตำเนี่ยก็ไม่ใส่พริก
อาหารไทยเผ็ด แล้วกินส้มตำปะ
กินส้มตำกินลาบแต่ไม่ใส่พริก
เออเลิศ เลิศอุ้ยพี่ไปขอบคุณค่ะพี่พี่เราขอบคุณค่ะเลิศเอ้ยแต่เข้าใจนะเหมือนแบบเผ็ดน้อยค่ะ
ใช่ ขอบคุณนะ
เผ็ดเผ็ดน้อยค่ะ
เออ
เกตไว้ไปกินอาหารไทยกัน
ได้
ได้หรือไม่
ได้
ได้ไว้นัด
นัดเปียโนด้วย
พร้อม ถ้าเรานัดพร้อมเปียโนนี่จะยังไงสามารถไหม
อะไรนะ
ไม่พี่ขอบคุณค่ะถ้านัดพร้อมเปียโนนี่สามารถไหมนะพวกเรา
แปลว่าสามารถ
รวมตัว
สามารถ
รวมตัว EBO
โอ้ขอบคุณนะคะ
จริงไว้นัดไว้นัด
โอ้
ลูกแม่สองคน ไม่กล้าอ่านคอมเมนต์อ่ะทุกคน
เห็นได้ คือเอาจริงปะคือแบบ <laughs> บางทีแบบว่า ก็อ่านเห็นคอมเมนต์อ่ะจริงๆเราก็เห็นทุกคอมเมนต์แหละแต่แค่เราเลือกอ่านเฉย
จริงเห็นด้วยแล้วกันแอบแบบไม่คือบางทีก็แบบอุ๊ยเราอ่านได้ไหมนะแหม
ๆเออ
อ่านได้ไหมนะอย่างงี้ แป๊บนึงนะ
ขอบคุณมากนะคะ ยูไม่เคย PK แล้วคนส่งให้เยอะขนาดเนี้ยนี่คือครั้งแรก
จริงเหรอไว้สวัสดีทุกคนนะคะฮอลลี่นะคะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
สาลี่นะคะฮอลลี่นะคะเอ้าได้อยู่สาลี่ฮอลลี่นะคะทุกคน
อืม
ขอบคุณสำหรับของขวัญ
แก๊งสระอี
เราไม่น่าชนะแต่ว่าไม่เป็นไร friendly match ค่ะทุกคนแต่ส่งได้ค่ะขอบคุณค่ะ เปิดเกินต้านให้เลย แต่ PK มันก็แอบนานอยู่นะ5 นาทีใช่ปะ
จริงเหรอวันนั้นขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ขอบคุณค่ะ ใจเอาไว้ก่อนประมาณ5 นาทีอดทนเอาไว้ก่อนทุกคนเดี๋ยวมาขอเพลงหลัง
อืม
PK นะคะเก็บคอมเมนต์ไว้ก่อนเดี๋ยวหนูเปิดให้เธอน่ารักจน
ได้เดี๋ยวจบ PK แล้วหนูร้องเพลงต่อ
เออนี่อ่ะถ้าเกิดทางสาลี่นะคะเดี๋ยวร้องเพลงให้ทางหนูก็คือเดี๋ยวหนูไปเปิดเพลงให้นะคะ
ขอบคุณนะ
<laughs> มานานยังสักพักค่ะสักพัก และสดใสอุ้ยพี่ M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  ขอบคุณนะคะ
ผ่านแล้ว ผ่านอยู่แล้ว
ทนอีกไม่ไกลหรอก
ผ่านอยู่แล้วค่ะ
สามารถไหมพวกเรา20วิสุดท้ายนะคะทุกคน
ขอบคุณนะคะ
เราจะ streak เราจะหายแน่เลย ยังไม่เคยชนะสาลี่นะทุกคน
ไอ้ก็ไม่เคยชนะใครเลยนะ
you ชนะ I
ไม่เคยชนะเลย ถ้าชนะก็คือครั้งแรกอะในแบบ
ใช่เหรอ
ตั้งแต่พี่ไอ้ไม่เคยชนะใครเลย เพราะว่าไม่ค่อย PK ถ้า PK ก็คือ
ใช่เหรอแต่ you รอบที่แล้ว you ชนะ I จำได้ streak หายเลยจำได้ใช่ใช่ชนะเรานี่แหละ
จริงเหรอ
โอ้พี่ปาขอบคุณ
จำไม่ได้โอ้โหขอบคุณนะคะ ทุกคนมันคืออะไรพี่ว่า
ไม่ทัน ไม่ทันแต่ขอบคุณนะคะ
โอ้ my god
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
สุดยอดอะ
พี่ปาพี่ครูขอบคุณค่ะ ว้าว
ใจ
ยังไงสิ
ขอบคุณนะคะ
ได้เลย
เดี๋ยว
ขอบคุณนะ you
ไว้ PK กันใหม่
ได้เลย ขอบคุณที่มาจอยนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้นัดกันไหม
Thank you โอเคได้เดี๋ยวนัดกัน
ได้เลยสวัสดีค่ะ
ไว้ให้พี่พี่ FC คอมเมนต์ก็ได้ว่าจะให้ PK เมื่อไหร่
ได้ เออใช่ไว้ขึ้นพร้อมกันก็เขียนเขียนกันมาได้นะคะทุกคน
โอเค
ได้เลยตามอยู่ไว้ก่อนดีกว่า
โอเค
โอเค ได้จ้าเจอกัน
บ๊ายบายยู
บ๊ายบาย เจอกันจ้า บ๊ายบาย สวัสดีคนทางนู้นด้วยนะคะ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวออกให้นะแป๊บหนึ่งนะ
พี่คีระเหรอคะ พี่ใช่ชื่ออะไรอะโอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ สุดยอดมากอู้พี่นิกกี้อ่ะพี่นนิกกี้ อ๋อ หนูดูผิด โอ้อีกรอบเหรอคะ พอแล้วทุกคนเก็บเงินไว้ นานๆที พอหอมปากหอมคอเรียกอะไรหอมปากหอมคอ ใช่ไหมคะ พี่คีระขอบคุณมากๆนะคะ เมื่อกี้หนูจะร้องเพลงซ่อนไม่หา พี่คีระสุดยอดนักฟิตเนสไปฟิตเนสค่ะ <laughs> ซ่อนไม่หา โอ้ มา ซ่อนไม่หา โอ้ครั้งแรกเลยทุกคน ชอบเล่นดนตรีอะไร เคยเล่นเปียโนได้ค่ะ แต่เล่นไม่ได้แล้ว เวอร์ชันสาลี่ ใช่ ได้ค่ะ แค่ได้เจอ ก็รู้ในทันที ในใจเธอ ไม่เหลือภาพเดิมๆในวันนั้นเราฝันหาถึงงานวิวาห์ในวันนี้ในแววตา เธอเพียงแค่ต้องการและไม่เป็นไร ก็รู้และเข้าใจจะเก็บออกไป ข่าวของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยทำเธอคงไม่ต้องการมัน เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา
เยอะขนาดนี้ไหม เนี่ย พี่ๆดูค่ะ มันเยอะมากแล้วดู มันเยอะมากจริงๆอะ เนี่ย คือหนูอะ รู้สึกอ๋อมีอีก ตรงนี้ อายุ20โหไม่อยากจะพูดเลยอะว่า มันเยอะมากจริงๆอะหนูเออจริงๆบางทีหนูก็รู้สึกว่า คือถ้าพูดจริงๆอะค่ะราคามันก็ค่อนข้างสูงแต่แบบถ้าเราคิดว่ามันเป็นของสะสมที่เราชอบใช่ไหม มันก็ นั่นแหละ แต่ว่าพวกนี้คือเอาไปไว้บ้านพี่ตรงค่ะ เพราะว่าบ้านหนูไม่มีที่ไว้แล้ว บ้านหนูอะหนูให้พื้นที่แค่ เจลลี่แคทเท่านั้นที่อยู่ในตู้แค่นั้นเลย นอกนั้นก็ เอาไปรกบ้านพี่ตรง ขายโหจริงเหรอ จริงเหรอคะ หาตู้มาใส่ใช่ใช่เดี๋ยวต้อง ซื้อบ้านอีกหลังไว้ของเล่นโว้ คือถ้าหนูอ่ะคิดว่าถ้ามีพื้นที่เยอะเราก็จะซื้อเยอะค่ะแต่ถ้าเรามีพื้นที่จำกัดอ่ะ มันก็ เรียกว่าอะไรมันก็ได้แค่นี้แหละ เยอะมากใช่เยอะมากๆหาทางไปวิตามินเท่ากับเสียดายตังค์แต่ตุ๊กตาไม่เสียดาย <laughs> ตลกอ๋อวิตามินที่หนูพูดถึงคือ ทุกคนลอง search ได้นะคะวิตามินม่วงวิตามินสีม่วง ไม่แน่ใจอะ จำชื่อไม่ได้อะ อายุ22ค่ะฉีดหน้าไหมไม่ฉีด หนูกลัวเข็มแต่ว่า หนูมาร์กหน้าหนูทำทรีทเมนต์นะคะแต่ว่า2 ปีมาเนี่ยไม่ได้ไปเลยมีแค่ตอนนั้นพี่ฤทธิ์อะค่ะ พี่ฤทธิ์สปอนเซอร์ให้ตอนอยู่ในบ้าน The Star The Ritz Clinic นะคะพี่ฤทธิ์ใจดีมากๆให้หนูไปทำยกกระชับหน้า เครื่องอะ แต่ นั่นแหละแต่พอผอมลงหน้าแล้ววันวันวันสกินใช่วันวันวันสกินค่ะเฮ้ยทุกคนเก่งอะ วางทั้งบ้านใช่หนูเมื่อก่อนอะหนูวางทั้งบ้านเมื่อก่อนมีช่วงหนึ่งหนูสะสมแบบิกค่ะ ตามพี่นิกกี้นั่นแหละมีช่วงหนึ่งพี่นิกกี้สะสมแบบิกหนูก็เลยสะสมใช่ไหม ก็ซื้อตอนราคาที่มันแพงๆตอนนี้มันราคาลงหนูก็เลยปล่อยขายหมดเลยเหลือแค่2ตัวที่หนูชอบมากจริงๆ Hi ไม่อยู่ค่ะไปฟิตเนสแล้ว สาลี่นามสกุลณอุบลใช่ไหมใช่ค่ะนามสกุลณอุบลแต่หนูเป็นคนกรุงเทพนะคะแต่คุณพ่อเป็นคนอุบล คุณพ่อเป็นคนอีสาน หอมอันนี้ก็ดีอันนี้ก็คือสีอีกสีหนึ่งแต่หนูชอบใช้สีม่วงเพราะหนูรู้สึกว่า Do you remember me? Oh my god, I'm not sure.
เครื่องทำหน้าใหม่มาแล้วแบบใช่ นิกกี้นานาคอนI'm Haro Sonaku. Oh my god. Oh my god, I'm so sorry. I think I need to see your face first. สวัสดีค่ะ ติดต่อกันค่ะ แต่ไม่ค่อยได้คุย เพราะว่าแบบ เหมือนเรียกอะไร ไม่ค่อยได้เจอกันด้วยอะแล้วก็ไม่ได้คุยเลย แต่นานๆทักกันบ้าง ทักทายบ้าง มี หนูไม่ค่อยได้คุยกับพี่ๆเดอะสตาร์เลยค่ะ ไม่ค่อยได้เจอกัน พรุ่งนี้ก็ไม่ได้เจอ พรุ่งนี้หนูไปดูฟ้าจรดทราย รอบ preview ก็ไม่ได้เจอ โอ้ it's him. โอ้ จำได้ Oh my god you เห็น TikTok I ได้ไง <laughs> มันขึ้น for you page เหรอ ยินดีที่รู้จักค่ะ ยินดีที่รู้จักทุกคนนะคะที่เข้ามาดู